สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ตอนนี้นะฮะ
อ่ะพอละ
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขา ข้อต่อ
นะคะตอนนี้ก็ที่
ฉาบฝ้า
ลานแอร์ใหม่นะคะ ก็เริ่มลงมือทาสีแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็คือแม่แตง ลูกนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็กำลัง
ซ้ำนี่บอกวันนี้พ่อบอก
ละเลงกันอยู่นะคะ
พักพักกันใหญ่เลยนะคะ พวกนี้มาช่วยกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจ
ผู้ช่วย
ช่วยล้า
ทะเลาะ
ไม่
ทะเลาะกัน
นี่แบบนี้ บอกป้าได้บ้าน
ฮะ
แต้มไหมนี่
แต้มแต้มสิแต้มไม่เหมือนเขานั่นเลย
ฝากกดไลค์ ชมคลิปไม่ข้ามด่านด้วยนะคะ เอายังไง ตอนนี้ก็ถอยถอยถอยกันนะคะ เรื่องกัน แขน
เป็นแบบไหนโอ้โหย่า
ฮะต่อ
อ๋อแต้มอันนี้บอก
แต้มหัว
อ๋อ
แต้มหัวอันนี้
อ๋อแต้มหัวจิ๋ว
แต้มหัวอันผนัง
หัวอะไรหัวน็อต
หัวผนังหัวน็อตให้มัน
เออ
พอดี
คิดว่าแต้มหัวนะ
มีอุปกรณ์บ่นี้ นั่นอุปกรณ์นั่น
เยอะ
ทำน็อตก่อนให้หัวมันลุกก่อน
คนหันก็หันคนแต้มก็แต้มไป
อันนี้
เออ คนแต้มก็แต้มไปคนหันก็หันไป
หันยัง ขอหันบ่
ฮะ หันหัว หัวน็อต
ขันขัน
หัน
หัน
เออ
เออ
นั่นแหละตามเนาะมันน้อย ไหน
มันยังมาแย่งอุปกรณ์การทำงานของข่อยนะ
แต้มหนาก่อน
เอ๊ะอุปกรณ์ช่างแบบไหน
ใช่สีได้ป่ะ ใช่สีนี้ได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ตัวสี
เดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาก่อน แล้วทำแล้วบอกทางนี้
ท่านความสุขของแท้
ป้าจะบ้านทำแล้วบอกวันนี้
ใช่ ประชันความสูง
ดูสิหัวมันยุบยุบอะขัน
ประชันความสูง
หัว
หัวฝังหัวฝัง
ว่าจะเป็นจะไร ไปสู้
ไหน
นี่อันนี้ยังแบบ
เออ
เป็นยังไง
โอ้แต่วันนี้แต่ว่ามันมีเยอะ
ที่จ้าไอ้ว่ากระเป๋าเลย
เรา
ไปเก้าอี้เตี้ยเหมือนย่า
กระเป๋าเงินแสนนึง
คนละสองหนูสาม
จะพาดูคนมาที่นี่นะครับ
โป๊แล้ว
โอ้แล้ว
ก็จะเป็นประมาณนี้ พนักงานหลาย
ไม่เป็นตัดแป้ง รอ
ต้องมีไม่น่าเสียไม่ถึงหรอก
เยอะแยะเหมือนกัน
เอาเก้าอี้เตี้ยดีนะ
ลา
อะไร อะไรไม่ต้องไหม
เมื่อบ่าวมืดมีผู้ช่วย
แต้มทุกหัวเลยเด้อ หัวบนหัวล่างแต้มหมดเลย
ใครไม่คิดก็ในบ้านคิดนะ
อ๋อ
หันแล้วเด้ เออก็พอดีแล้วจะทำไงอีกเยอะบอกเออ
หัวบน
นี่ไงหัวบน
ไอ้นี่หัวล่าง
หัวบนหัวล่าง ไม่ใช่หัวนั่น
ฮะ
อันหัวดอนั่นน่ะ
เฮ้ย
ก็เลยอีแล้วลุงเอ้ย ไปยี่
อ้าว
อะไร
คนเหตุงานนี่มันก็หมุนนี่
เอากันแค่มองนี่เด้โอ้บักอันนี้แม่
เบิ่งมันเอง
เดี๋ยวก็จะว่าบริเหตุงานอีกยาชีพยาเกียงไว้เราไหมเรื่องเงินเราน่ะ
เก่งอยู่เองว่ะ
โอ้
ย่าเอ็ดโอ้จะว่าโทรศัพท์ไปโกงมันก็เลย เกียงมาให้ใส่มาให้ลุงว่าอ่ะลุงอันนี้ เจ้าละเอ็ดบ่นี่อ่ะ
เอาอ๋อแข่งมา
ชลบุญ
อยู่ใส่อยู่ตรงมือ
เออเงินเรา
ย่าเราได้บอก ไปยืนแล้ว
ไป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 
เต็มหน้าเต็มตา
อุปกรณ์มา
ไปเอาบริษัทไม่ละออกหน้าตาเต็มหน้าเต็มตา
ไปในของยาย
โอ้เนี่ยเอาแถวนี้เนี่ยที่เขา
ถ้าได้เก้าอี้มาได้กลับเลย
ที่เขาเอาตะปู เห็นไหม ถ้าใครไหนหัวน็อตมัน บาดไม่นั่นก็ให้เขาไปทำ
ก่อนเด้อ
ขัด ทำแบบว่าให้เขาขัดน้อยที่สุดอ่ะอย่าให้เขาขัดเยอะ
ไปแล้ว40 นาทีแล้ว
ตอนคัดนี่บันเทิงเล่นมาเนี่ย แอนคุป
ใช่ค่ะที่ดีมันก็บ่ได้คัดหลาย
เกิดสารวินแล้วนะคะ จะไม่วินเหรอ
เอาหัวรองเท้าเลยเนี่ย
เมียน
หัวงอก เปล่า
เมื่อยแขนแล้วมันเอื้อมมาถึง
เปลี่ยนมากๆปวดคอก็เปลี่ยนไปด้วยนะมัน
เดี๋ยว
วันนี้ต้องช่วยลูกแล้ว
เก้าอี้พวกนั้น ถ้าไม่เอาเก้าอี้มันจะเหนื่อย
เอ้ยนะ
เพราะว่าเราต้องยักแย่ยักยันไง
เอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหน
พยายามอยู่ที่นั่นใช่ไหมทุกคน
อืม
ไม่ได้
เราต้องใส่เยอะใส่น้อยไหม
เอา นิดเลย
มันเรียบเลยนะ
ไม่ไหวแล้ว
ใส่หลายมันก็นูนตัว ใส่พอดีมันก็เรียบ
ปัดใส่เรียบแล้วมันปัดเห็นเงาเลย
หืม
ปัดถ้าใส่เรียบแล้วมันปัดเห็นเงาเลย
เงาไหน
เงาตะปู
แต่เสียแล้วแล้วบอกว่า อ่ะเปลี่ยนตากันไป เปลี่ยนตากันเปลี่ยนหน้ากัน ต่อเนื่อง
นี่ตอนนี้
อ๋อ เอา เบิ่งเจ้าเฮ็ดขึ้นง่ายแท้ โอ้ย
เฮ็ดแห้งเนี่ยอย่ามันเจ็บหลายมันก็บ่ติดแล้วเนาะปาดเข้าไปเลิกๆกดเข้าไปปาดแห้ง ปาดานะปาดแห้งๆจวด
ปาดแห้งมันก็เห็นตะปูได้นี่
อ๋อปาดเข้าไปแห้งๆมันจะฝังไปในหัวน็อตมันจะเข้าไปในเนื้อมันน่ะมันยังเรียบ
ไปแตะแตกเอาเว้ย
นั่นแล้ว
แม่
เฮ็ดค่อยๆนะมันแตกเอาเบิดมันร่อนเข้าใจบ่ ต้องให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน กดรีดปื้ดมันแน่นๆนั่นแหละให้มันเข้าไปนั่นน่ะ นั่นแหละ
ตัวนี้
ครบหมดแล้วนะ
เห็นพื้น
ไปเด้อทำค่อยๆเหรอ ต้น
ถ้าบอกมือทำแป๊บเดียวเนาะเสร็จเลย
เฮ็ดแห้งบ่แม่นว่าป้ายปูแบบของ
อันนี้เรา
เอาเรียบ
ประดาเลยไม่รู้ แค่มันฝังไป
ไปต้องอะไรเป็นปมเลย
ขันก็ดีก็ได้ไหม นั่นแหละ ประมาณ
ยังเหลืออยู่ทางอีกน้อยนึง
แต่ด้ามาเก็บตรงนี้หมด
ตรงนั้นบ่ น้อยนึง
อย่าไปเกะกะเพื่อนเรามาเลย
น้อยนึง
ดูเลยนะว่า
โอ้ทำไมได้จ่าไม่เสร็จแล้วเนี่ย
มันเข้าหัวตะปูมันดูลงแบบไม่ใช่ขอเห็นอย่างนี้นะต้องขันหัวตะปู
ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ยเสือเห็ดงามเลยวะ
เอาจับจ่ามาขัน
เนียนกิ๊บเลยวะ
ดูมาจ่ามาปุ๊บมันไม่ค่อยตกมือพอดี
ตาให้กล้อง
นิดเดียว
จับหนึ่งสองหัว
น้อยเดียว
แดกแล้ววันแรก
มานิดเดียวสองหัว
แล้วก็ตั้งตรง ตั้งเรียงลงมาปาด
ตรงไหน
เนี่ยไงหัวมันโผล่
จีบไปเลย มันแรงเลย
มันฟรีตัวน่ะ
เหมือนละเน้งมันอ่ะเหมือนละเน้งแล้วกับพื้นแล้วก็ปาด
เป็นตัวฟรีวะประมาณนั้นเนาะ
ดูขันมันไม่เข้า
มีฟรีตัวหนึ่ง
อันนี้เออมันไม่เข้าแบบนั้นอ่ะแต่ไม่
มันไม่เข้า
อย่างนั้น
มันแบบนี้
หมุนรอบเลย
เสีย
เหมือนละครเหมือนหนัง
เดี๋ยวเวลา20 นาที
อยู่ตรงนี้ ทางนี้หมดแล้วจ้ะ
เหลือหลายเยอะ เหลือปูนนะ
ปาด ไปเคาะมันจะออกไปไง
หลังฉากหลังฉาก
หัน
ช่วยกัน ช่วยกันเดียวนะคะ
ช่วยกันช่วยกัน
ก็จะรอดแล้วนะคะโอเค
งานนี้นะคะบ่าวมืด ทำคนเดียวก็โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ข่อยไปเฮ็ดน้ำอยู่เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้ข่อยมีผลงานน้ำแหน่
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
มาทำคนเดียวทำมีแต่ข่อยเฮ็ดเมื่อได้นี่
สวัสดีค่ะ
ทำทุกอย่างเลย
เราก็ประมาณนี้นะคะ ยังเหลือทางนี้
ทางนี้ยิ่งจำเนี่ย
อ๋อ
ฝากรอยเท้าเอาไว้ ฝากรอยช้ำเอาไว้
อันนี้เขาหั่นหมด
รอยช้ำยังเป็นรอยใหม
เอ็มเอ็ม่ เอ็มหันกล้อง
เหยียบใจฉันตรงนี้ เหยียบจนพอก็ไป ถึงแม้จะนานแค่ไหน ก็ยังคงอยู่
90เลยครับ
ยาดมหน่อย
หัวตะปู
เคยฟังเปล่าอาจารย์
ไม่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 รู้ ก็เลยติดไม่ได้
เคยฟังไหมอาจารย์เพลงนี้
ไมโคร
ฮะ
ไมโครเหรอ นี่
ไมโคร
เราบนบูนไม่ใช่ไมโคร แล้วตอนนั้นแล้วเส้นเดียวแล้วเนาะ
แม่นแล้ว รถทุกหมอลิอัลบั้มนะมั้ง ไมโครเดียว เอาเลยไว้
เอา
ช่องที่รับชมแม่นมชาแนลนะครับอย่าลืมติดตามให้กำลังใจ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC นะ
ถ้าเกิด
โป๊ปูนนะด้านบนนะคะ
093
สวัสดีค่ะ